หา มะนาวจ้า มีมะนาว
ชูรส
ชูรสคนอด้วยเปล่า คุณนายไม่กินชูรสไม่กินคนอ
ไม่กินคนอ ไม่กินคนอไม่กินชูรส
อุ้ยน้ำตาลด้วย
น้ำพริกเหรอ
ไม่เอาพี่น้ำตาลปิ๊บมันเหนียว
กินยาก
กินยาก ปลาร้า ปลาร้าก็มีคนออยู่แล้วไม่ต้องห่วงมีผงชูรสอยู่แล้ว เราไม่ต้องใส่ อยู่บ้านนะคะวันนี้ชิวๆ ไม่ได้ทำงานจ้า น้ำปลา แต่ปลาร้ามันก็เค็มอยู่แล้วนะ
อืมอย่าเพิ่งใส่เยอะนะ
ใส่เยอะนะเขาใส่มาหมดแล้วอ่ะ
ช้อนเดียว
เดี๋ยวค่อยเติมทีหลัง
ไปเติมที่หลัง แล้วก็ อันนี้ซื้อมาใส่ ผัดไทยวันนั้น
อะไร
มะขามเปียกแต่ว่าใส่ผัดไทยพอดีเลยอร่อยมาก
อ๋อ เหรอ
มันหวานมันหวานเปรี้ยวพอดีเลย
อ๋อ
น้ำตาลหน่อยหนึ่งนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง น้ำตาล แดง
2 วันพักผ่อน
4 วันจ้า วันอะไรนะที่เราหยุดอ่ะ
ศุกร์
พฤหัส
พฤหัส
รหัสศุกร์เสาร์
วันนี้วันศุกร์เสาร์อาทิตย์
ไม่เก่ง
แครอทจ้าไม่มี มะละกอกินจนชินแล้วค่ะพี่น้องเอ๋ย ตำซั่วไหมเนี่ย
ตำซั่วตำมั่ว
ไม่เอาตำนี่แหละ
แม่ค้าส้มตำเก่านะจ๊ะ อยู่เมืองไทยแต่ก่อนนะพี่ขายกระทั่งปลาร้าใส่ถุงขายถุงละบาทสมัยก่อนอะ
อื ม อืมอืม
แล้วก็ตำส้มตำทำก๋วยเตี๋ยวขาย โอ้ย มองไม่เห็นเด้อพี่น้องนี่อยู่ไกลนี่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  ไม่มีคนถ่ายให้จ้า ถ่ายเอง แม่ค้าส้มตำ อันนี้ต้องเอามาโรย ชิมก่อน อือหือ พอดีเลย ลืมไอ้ ผักกาดดองดูสิลืมหั่นผักกาดดอง อร่อยผักกาดดองอ่ะ
ใส่อะไรอ่ะ
มาซั่ว
เหรอ
แต่มันก็ของดองอย่างว่าเนี่ยเราไม่กินก็ดีแล้ว มีไก่เป็นตัวค่ะแต่ว่าบางคนเขาก็ตัดตูดสัตว์ <laughs> ปีกไปแล้วจ้า <laughs> นี่จ้า แซ่บแซ่บนัวนัว
เอ้าทำไมเขายกไปวะ
เดี๋ยวนะ
ก้อยในข้าวเต็มๆเลยนะ
ใช่ข้าวเต็มเต็มเลยไม่เป็นไร มาจ้า เยอะเลยเต็มถาดพี่น้องเอ๋ยเที่ยงเป๊ะ เที่ยงแล้ว อันนี้ทำไมมันสูงจัง เดี๋ยวเอาจานมาลอง ก้น ขนมจีน2 กิโลนะคะ ถ้ากินคนเดียวก็คงไม่อร่อยหรอกค่ะแต่ว่ามีเพื่อนมันก็ อร่อยหมดแหละถ้ามีเพื่อนกินส้มตำต้องหาเพื่อน กินคนเดียวไม่อร่อย ใช่ไหมพี่เตือน
อืม
กินคนเดียวมันต้อง ไม่หมดหรอกถึงไม่อร่อยก็ ไม่อร่อย
เวลาเยอะนะ
มาจ้า กุ้งตัวใหญ่ๆ ใส่ก้นกุ้งได้ หนูดัง ใส่น้ำปลาร้าใหม่อ่ะมันได้จะกลิ่นปลาร้าเลยพี่เจน
ใส่ ใส่เยอะเหรอ
อืม ทีแรกว่า จะให้ซื้อถั่วงอกมาเพราะอะไรลืมของตัวเอง พี่ว่าพี่จะทำก๋วยเตี๋ยว
อืม
หน้าหนาวอย่างนี้กินก๋วยเตี๋ยวร้อนๆคือจะดีเนาะ
เออ แล้วทำไมเอามากินกับส้มตำ
อืมไม่ทำแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวอะไร
พรุ่งนี้คุณยายจะทำก๋วยเตี๋ยวนะถ้ามีเวลามากินเลย อืม
ก๋วยเตี๋ยวอะไร
ไม่รู้แล้ว อยากกินซุปแบบ หน้าหนาวอย่างนี้เนาะกินก๋วยเตี๋ยวมันก็
ว่าไปซื้อด้วยไปซื้อกระดูกหมูมาทำก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันเนี่ย
หนูว่าจะค้นใน
นี่น่ะ
ช่องแข็งอ่ะเพราะว่ามัน
ที่ตรงนั้นน่ะ
กระดูกเยอะ
ที่บอ
นี่พี่นี่น่ะกระดูกอ่อนเยอะเลยเนี่ยร้านตรงเนี้ย
เหรอ
อืม แล้วถูกด้วย
อ๋อจริงเหรอ
นี่ตรงเนี้ย เนี่ยตรงร้านอาเบ้าเนี่ยตรงร้านเล็กๆของ เนี่ยข้างบ้านพี่น่ะ
เออจะนาพาไปซื้อหน่อย
อืมเดี๋ยวเราไป
เป็นร้านอะไรอ่ะ
เป็นร้าน butcher นี่แหละ
เหรอ
ขายหมู
เออมันขายหมูก็สิ
อืม
อืมถูกด้วย
หมูหมูเออมันใช่กระดูกหมูอ่ะ
อืม
กระดูกหมูถูก
เออมันจะพาไว้ไปซื้อหน่อย
อืม
มีหรือเปล่าไม่รู้
มีอันนี้เขาเปิดอยู่
อืมมันถูก
อืม
ขากลับก่อนเนาะ ไปนู่นอ้อมมา ไม่เคยเข้านะ
อืม อืม อาทิตย์
แต่มาพี่เขาไปซื้อไส้ซื้ออะไรอยู่
บอกอืม อาทิตย์บอกเขาบอกว่าไปซื้ออยู่ก็เลยวันนั้นไปอือหือ
เหรอ
มันถูก ได้กระดูกอ่อนเยอะเลย
เป็นถุงก็เขาขาย ใช่ไหม
เป็นกิโลก็ได้
อืม
แล้วแต่เราจะสั่ง
เออพาไปซื้อหน่อยก็จะไปซื้อไป
มาจ้า
อืมกินไก่กินนี่
เสียงไก่เลย
ทีแรกว่าจะตำซั่วถ้าตำซั่วเราใส่ไอ้ ผักกาดดองด้วยมันอร่อยไง จะรีบไป
ไม่กินไก่
ไม่เคยตำผักกาดดองเลย
เดี๋ยว ลูกสาวบอกว่าแม่ไปวาลิงตันเดี๋ยวหนูจะพาไปกินไอ้ตำถาดเขาบอกร้านไทยอร่อยอร่อย
อืม
อืม
ตำอะไรนะ
ตำถาด
ถาดยังไง
เอาทางอีสานเขาโอ้ดังเลยพี่ตำถาดอ่ะ
ตำถาดตำ
เขาจะเทใส่ถาดแล้วจะมีไข่
นี่ไงใส่ถาดแบบเนี้ย
มีหมูยอมีสารพัดอ่ะ
อืมของเยอะๆ
ที่เมืองไทยเขาจะมีหอยเชอรี่ด้วยนะเขาใส่อ่ะตำถาด
ไม่รู้เรื่อง
อืม
มาตำส้มตำนี่แหละแล้วก็ใส่ถาดใหญ่
อืม
เออ
อืม
ก็มีกุ้งมีไข่
อืม
ต้มมีหมูยอ
เชยที่เป่งเลยนะ
แล้วเขาบอกว่า เขาจะมีทำให้น่ากินคือเขาใส่ใบตองรองถาดไง
อืม
อืม อร่อย
ที่ร้านไทยเหรอ
ร้านไทย
อ๋อ
ตำกินเองยังไม่พอนะต้องไปตำซื้อเขาอีก
อืม คือเขาเออมันได้ครบไง
แซ่บเด้
มันได้ครบ
อืม
หมูยอไก่ยอ อืม
แต่ที่นี่ไม่มีนะ
ร้านอาหารเหรอ
ที่เนี่ย
อืมร้านอาหารไทย
พูดถึงเดินทางที่นี่ไม่มี
ไม่มีมั้ง
ไม่มีไม่มี
ร้านป้าวันอะร้านไทยมีไหม
มีแต่
ตำถาดอะ
สั่งส้มตำเฉยๆมี
เมื่อวานมีตำส้มตำนะ
เหรอ
แต่ว่าเขาไม่ได้ทำถาดตำสูตรอย่างนี้
เขาไม่มีตำถาดเขามีส้มตำอืม
เขาตำไทยเฉย
อืม เปรี้ยวก็ไม่เปรี้ยวเนาะส้มตำ
ๆเปรี้ยวอยู่นะ
เนาะ มาจ้า อร่อยเด้อพี่น้อง สีเปิดปลากระป๋องเหรอนะ
อืม
อืมอย่างนี้ไง
กินเลย
ฝั่งเนี้ย
เปิดต่อมาให้พี่กินอ่ะ
ไม่เอามันหวานพี่ไม่ชอบ
จะมา จะมากินกันนี่เนี่ย
พี่อยากกินไก่
อืมกินกิน
ไก่ก็ไม่อยากจะกินตรงเนื้อหรอกเด้อ อยากกินตรงมีหนัง
อืม ทอดจนปีกแล้วก็
เอา
ตอนไหนอ่ะ
ก็ตอนนี้ก็อิ่มแล้วค่ะ
อิ่มแล้วค่ะ
ไป อะไรนะ
ไม่ไหวแล้ว
ทั้งถาดทั้งอะไรเกลี้ยงจ้ะเกลี้ยง
ไม่มีเหลือแล้ว
ไม่มีเหลือแล้ว
อร่อยมากค่ะ
เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะวันนี้ก็แค่นี้ก่อนโอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
พอแล้ว